สวัสดีชาวพฤษภนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพไปยังไงบ้างนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ชีวิตของเราเนี้ยควรที่จะไปทางไหนดีนะคะ ในช่วงของตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมการเงินของเราจะมีการคล่องตัวมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะนอนเราจะมาส่องกันชาวพฤษภนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะ การแบ่งวันที่ก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะ แต่ละช่องก็จะมีการแบ่งวันที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเข้าไปรับชมช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ การเปิดไพ่ก็เป็นแบบโดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะ ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ การดูดวงของแม่หมอก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะ จะได้รู้ว่าปีนี้อะไรเด่นอะไรดีอะไรแย่นะคะ จะได้ระวังสิ่งนั้นถูกนั่นเอง หรือไม่ก็จะได้ไปต่อกับสิ่งนั้นนะคะ ทำให้มันดี ประมาณนี้แหละเนาะ รู้แนวทางชีวิตนะคะ การดูดวงเนาะ ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดก็มีด้วยนะคะ มา ทำนายดีกว่านะคะ สำหรับไพ่หลักชาวพฤษภนะคะ ก็คือ ได้ไพ่5เหรียญนะคะ โอ้ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าขัดสนในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แย่เหลือเกิน บางท่านที่ยังไม่ได้มีเรื่องการเงินเข้ามา แต่เป็นสภาวะความเหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจมันล่อแร่อะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังกลุ้มในเรื่องของการที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจไหม แล้วทีนี้มีการลังเลนะคะ มีความกลัวเกิดขึ้น กลัวว่าสิ่งที่เราทำมันจะสูญเปล่า มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับความคิดตัวเองนะคะ ช่วงนี้ และดูคุณท้อๆ ไม่ค่อยมีพลังงานชีวิตสักเท่าไหร่นะ แต่ขอให้คุณลุกขึ้นมาทำเถอะนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นชัดเจนมากนะคะ สิ่งไหนที่คุณคิด สิ่งไหนที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ อาจจะคิดมานานแล้ว วางโปรเจกต์นี้มาตั้งนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละนะคะ คือคุณมีแต่อาการความกลัวเนาะ ความกลัวกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ย จนไม่ได้เริ่มต้นสักที ถึงเวลาแล้วที่คุณจะลงมือทำนะคะ โอกาสดีๆที่จะกำลังเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของเงินทุนนะคะ ถ้าคุณไปขอกู้นะคะ กู้ธนาคาร หรือไม่ก็กู้คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จะมีการได้รับการสนับสนุนหรือเป็นการปล่อยอนุมัตินั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของการทำธุรกิจของเรานั่นเองนะคะ ท่านที่หวังที่จะได้งานใหม่นะคะ อยู่ที่เดิมอาจจะ แลดูเหมือนกับว่าไม่มีอนาคตนะคะมันไม่ค่อยสดชื่นเอาซะเลยกับตรงนี้หรือไม่ก็มันไม่ก้าวไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าเรา อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นกับงานเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คุณลองหางานใหม่ไหม ชาวราศีพฤษภ ถ้าอยู่แล้วมันไม่ดีขึ้นหรือไม่ก็มันทำให้ชีวิตเรามีแต่จมปากจมปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่แม่หมอเห็นเนี่ยจะเป็นการที่เราจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วย เรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องสิ่งที่เรา อยากจะทำ อยากจะได้ข่าวดีที่เรารอคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเข้ามาลองไปถามผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาพอจะแนะนำงานให้เราได้นั่นเองนะคะ บางครั้งถ้าเราหาคนเดียวเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะ ต้องขอให้ผู้ใหญ่คนที่รู้จักหรือไม่ก็คนที่เขาทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วให้เขาฝากให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้นะคะ โอกาสทางด้านการเงินก็จะเข้ามาด้วยนะ อย่างที่หมอบอกไปเมื่อกี้นี้คือ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้าน เขาเรียกว่ายื่นกู้ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปขอให้ คนอื่นช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นเงินกู้เนาะก็จะได้นะคะ เรื่องโชคลาภเป็นยังไงนะคะ ขอดูหน่อย ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นโชคลาภไหม ลาภลอยอะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ แต่ไม่ได้เยอะมากนะ พอกุ้มกลิ่มให้เราได้สดชื่น แต่ทีนี้มีเข้ามาก็หมด เพราะฉะนั้นอย่าซื้อเยอะนะคะ ถ้าเราซื้อเยอะ เราเล่นเยอะ เราถูกน้อย มันจะไม่คุ้มทุนเอานะ เพราะว่าดวงเราได้น้อยๆนะคะ ยังไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่อะไรมากนะคะ มีมาแล้วก็หมดนั่นเอง ก็เลยยังไม่อยากที่จะให้เราไปทุ่มเทอะไรกับตรงนี้มากนะคะ ส่วนในเรื่องของ หนุ่มโสด สาวโสด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมี ผู้บ่าว <laughs> มีผู้บ่าวผู้สาวมาจีบนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ คนโสดทั้งหลายก็คือจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเกิดขึ้นนะคะ คนที่เราชอบพอ คนที่เรามีใจให้อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เราจะมีการสบตาปิ๊งปังปิ๊งปังกันเป็นพิเศษเลยนะคะ หรือไม่ก็มีการที่จะได้คุยกันนะคะ ทำให้เราได้รู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าปิ๊งปิ๊งซึ่งกันและกันนั่นแหละนะคะ คนโสดเนี่ยมีคนมาจีบนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เคยเป็นคู่ เก่าเราที่ จากอดีตชาติดีกว่าเนาะ คู่ จากอดีตชาตินะคะ ที่จะมาเจอกันในเดือนนี้นะคะ เราเคยเป็นคู่กันมาแล้วก็ตามมาเจอกัน บางครั้งเราอาจจะถูกชะตาเขาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะรู้สึกได้นะ สำหรับคู่รักจากอดีตชาติที่จะมาเจอกันในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วยังไงอ่ะ ดูเหมือนกับว่าเราจะ ถูกตาต้องใจกันจังเลยอะค่ะ แต่ทีเนี้ยยังมีปัญหาอยู่นะคะ มันยังไม่ได้ราบรื่นนะ ยังไม่ใช่ความรักที่จะสดใสโรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือไม่ใช่ความรักที่เราจะวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราจะมีคู่แข่งด้วยนั่นเอง เอาละสิ รักนี้ต้องแย่งชิงนะคะ แย่งชิงกันนิดนึงนะคะ แต่ทีเนี้ยใจเขาก็อยู่กับเรานั่นแหละ เขาก็ ชอบเรานะคะ โอกาสที่จะ ได้เขามาเป็นคู่ไหม เพราะว่าไพ่เนื้อคู่ขึ้นแล้วนะคะ โอกาส ที่จะมาเป็นของคุณมันค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูง แต่เราต้องผ่านด่านมรสุมก่อน ผ่านด่านทดสอบก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภ รักใหม่ก็เกิดขึ้น ท่านที่มีแฟนอยู่แล้ว อันนี้ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่ามันจะมี คนที่เข้ามาชอบเราเพิ่มนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่า จะเล่นด้วยกับเขาหรือเปล่า ถ้าไม่เล่นด้วยนะ ถ้าเรารักแฟนคนเดียวก็ปฏิเสธไปได้เลย หรือไม่ก็อย่าเข้าไปสนใจเขาอะไรอย่าง อย่าไปคุยก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์แค่จะเข้ามาเฉยๆ ส่วนคนโสดนี่ก็อยากคุยก็คุยได้เลยนะ เพราะว่าคนนี้ มีลุ้นอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ หรือไม่ก็คนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าใครเห็นก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังชอบเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแรงดึงดูดจากเพศตรงข้ามมากเลย เพราะฉะนั้นต้องแข่งกันละทีเนี้ย อยากได้ ของดีนะคะ ก็ต้องแข่งเนาะ ก็ต้องมีคนแย่งเป็นธรรมดานะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ขอดูสุขภาพหน่อย เหมือนกับว่าจะมีอาการ ออดๆแอดๆอยู่นะ มีความป่วยอยู่นะ สุขภาพก็นิดนึงนะคะ เป็นก็จะหาย จะเป็น เป็นหายๆ ออดๆแอดๆ แค่นั้นแหละนะคะ เป็นหนักไหม ยังไม่ใช่หนักนะคะ ก็คือเราทานยาสักวันสองวันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โควิดล่ะรอดไหมเนี่ย <chuckles> รอดไหมชาวพฤษภ เราต้องรอดนะคะ เราอย่ายอมแพ้ รอดอยู่นะคะ คือเรายังสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ยังไม่เป็นนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเราไป อันนี้คือกรณีที่ติดจริงๆนะคะ จะอยู่แค่ช่วงคอนะ พอเรารู้ตัวปุ๊บเรา หาสเปรย์ที่เป็นฆ่าเชื้อในลำคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พกเอาไว้นะ ถ้าเรารู้สึกระคายคอนี่ก็คือพ่นเอาไว้เลยก่อนนอนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้เชื้อไม่ลงปอดนะคะ แล้วเราก็จะหายนั่นเอง ดีจังเลยอะ ขอดูซิว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ถามเป็นไกด์ไลน์ให้ชาวโสดนะคะ คนโสดเนี่ยอาจจะแบบ น้อมรับพลังงานนี้ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่เป็นชาวเมษนะ ตำรวจทหารก็เด่นด้วยนะคะ ชาวมีนก็มาด้วยนะ โอ้ แต่ที่เนี้ยนะคะ ก็คือ ช่วงแรกนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันคลุมเครืออยู่นะคะ คือยังไม่ใช่พลังงานแห่งความจริงจัง 100% ขอให้คุณคุยดูก่อนนะคะ เหมือนจะมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ในนี้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็เขาก็เป็นพ่อม่ายก็ได้ด้วยนะ เคยมีครอบครัวแล้ว เคยแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เขากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะ หย่าร้างกันก็ได้ แต่ยังไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคลุมเครือกันอยู่กับแฟนเก่าเขาประมาณนั้นนะคะ เด่นในเรื่องของพ่อม่ายเนาะ ชาวพฤษภ พ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มา เอาเรื่องอะไรดี สุขภาพไปแล้วเนาะ การงาน การเงิน เงินไปแล้ว งานไปแล้ว งานที่เราทำอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไง เอาอยากจะได้งานใหม่เนาะ ท่านที่อยากจะได้งานใหม่นะ คุณจะได้งานที่ถูกใจด้วย แล้วก็เป็นงานที่มั่นคงด้วยนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจที่อยากจะไป ถ้าอยู่แล้วมันอึดอัดอยู่แล้วมันมีแต่ความเครียด รู้สึกว่าไม่มีอนาคตอะไรอย่างเงี้ย หางานใหม่นะคะ แล้วคุณจะได้งานที่ถูกใจ แล้วก็เป็นงานที่จะ เขาเรียกว่าเป็นงานที่ดีด้วยนะคะ เป็นงานที่เราชอบ แล้วก็สามารถทำให้เราเติบโตได้นะคะ ดีเลย เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ ขอคำแนะนำจากคนรู้จักจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเราไปด้วยตัวของเราเองอาจจะ ยากหน่อยนะคะ มาขอบทสรุปให้ชาวราศีพฤษภเลยละกันนะคะ พลังงานก็กลางๆเนาะ สามารถประคับประคองไปได้ ระวังนะคะ ระวังในเรื่องของ เรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ คนที่เป็นอดีต คนรักเก่าไหมนะคะ จะติดต่อเข้ามาหรือไม่ก็จะสร้างความวุ่นวายให้กับเราอยู่ เขาเรียกว่าสร้างความยุ่งยากใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการทักมาของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้การทักมามันจะ ทำให้เราต้องทะเลาะกันนะคะ เรื่องเก่าเรื่องเดิมของเรานั่นแหละที่เคยเป็นอยู่ มันก็ยังตามมาถึง เดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนั่นเองนะคะ ยังสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเราเหมือนกันนะคะนะ เอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะ กับเรื่องราวชาวพฤษภกับเรื่องทั่วๆไปนะคะ ครบแล้วเนาะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ส่วนท่านใดอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ